สวัสดีครับชาวแฟนเพจชนัญญาไซแคทเนอร์เซอรี่ชัยภูมินะครับ วันนี้ก็ มีมาเติมนะครับมีมาเติม ประมาณ30ต้นนะฮะเป็นต้นไม้ที่มันน่าจะเข้ามาตั้งแต่ เกือบ2 เดือนที่แล้วแต่มันก็ไม่มาสักทีจนสุดท้ายมาแล้วครับ ชุดนี้ โอเค เรามาเริ่มอัปเดตนะครับว่าที่มาวันนี้ที่เฉพาะวันนี้นะครับมีอะไรบ้างนะฮะ ก็จะมี เลเมนีไอนะครับที่เข้ามาใหม่นะฮะเป็นเลเมนีไอ ตัวนี้เป็นเลแมนนะฮะเป็นหน่อนะครับไม้หน่อ 16.5 เซนนะครับใหญ่มากครับ ไม้หน่อนะฮะตัวนี้ <coughs> ถัดมาครับ ถัดมาจะเป็นตัวนี้เป็นลองกิโฟเรียนะครับแต่เป็นตัวที่เขาเรียกว่า True Blue ก็คือ ง่ายๆก็คือทางนู้นเขาเรียกกันแล้วว่าตัวนี้เป็น True Blue ของอเลนของลองจินะครับ ก็ผมก็ว่ามันฟ้าดีนะแล้วก็ มีเหมือนขนอยู่ข้างหน้า มีขนอยู่ข้างหน้าใบหลังใบก็ไม่เท่าไหร่นะ นี่สีเขาก็ใช้ได้เลยนะครับ <coughs> ถัดมาฮะเป็นไตรสปิโนซัสนะครับไตรสปิโนซัส นี่ไม้เพิ่งมาถึงเมื่อคืน4 ทุ่ม 4 ทุ่มเศษๆฮะ แบบด่วนมากอ่ะต้องรีบปลูกว่าไม้ก็คือผมอยากได้ไม้ชุดนี้มาเกือบ2 เดือนแล้วเพิ่งรอตั้งนานฮะเพิ่งมาเนี่ย นี่คือไตรสปิโนซัสสวยนะฮะ แล้วก็ถัดมาครับเป็นลาติฟอนนะครับลาติฟอนชุดนี้เป็นไม้เมล็ดนะฮะมา2ตัวใหญ่มา2ต้นต้นเล็กมา2ต้น นี่ครับลาติฟอน หัวก็ประมาณสัก10 เซนตัวนี้10 เซนครึ่งนะครับ 10.5 ลาติฟอน ใบซ้อนสวยมากครับ สังเกตว่าปลายใบก็จะซ้อนแล้วเขาก็จะแน่นๆขึ้นเรื่อยๆนะเขาจะแบบว่า ยิ่งเราอยู่แดดเราเอาไว้แดดมากๆมันก็ยิ่งจะ กระชับกว่านี้นะฮะยิ่งจะกระชับกว่านี้ แล้วก็ถัดมาครับเป็นลาติฟอนเหมือนกัน ลาติฟอนต้นนี้ ใบใหญ่ดีครับ ดูใบ กลมดิกเลย ยังบอกดูยังไงกลมก็มันกลมมันดูแบบมันดูกว้างดีอะใบย่อยมันกว้างดีฮะ ตัวนี้ 11 เซนนะฮะ ก็ตัดปลายใบไปนิดหน่อย ก็คือไม้ช่วงส่งมันก็ธรรมดาครับ ต้องมีการตัดแต่งบ้างนะครับ <coughs> ถัดมา ตัวนี้จะเป็น Middleburgensis นะครับ Middleburgensis ช่วงนี้ ผมจะขาดขาดหายหายหน่อยเนาะเพราะว่าช่วงนี้มี สถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ที่บ้านเพราะว่า <laughs> คือมีคนติดโควิดก็เลยไม่ค่อย ไม่ใช่ผมนะ <laughs> ผมไม่ยังไม่เป็นไรผมยังโอเคอยู่ แต่ก็คือเล่าให้ฟังก่อน แต่ก็โอเคแต่ว่าก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็อย่างที่เห็นนะฮะรับยากลับบ้าน ก็รักษาตัวที่บ้านได้อะไรเงี้ย อ่ะ กลับมาเรื่องต้นไม้เราดีกว่านะครับอันนี้ จะเป็น Middleburgensis Avontuur นะครับ Avontuur ต้นนี้10เซนนะฮะใครมองหา Avontuur อยู่ต้นนี้สวยนะผมบอกเลยว่าสวย ฟอร์มดีมากครับ แล้วถัดมาครับก็จะเป็น Princeps นะฮะ Encephalartos Princeps ต้นนี้16เซนนะครับ16เซน ลืมดูไปว่าเป็นไม้ตัวนี้น่าจะเป็นไม้ไม่เม็ดนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ น่าจะเป็นไม้เม็ดแหละ ชุดนี้ผมจำเป็นต้องปลูกใส่หินภูเขาไฟฮะด้วยความจำเป็นจริงๆเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกหนักมากหลังจากที่ผมรับต้นไม้ขึ้นรถเสร็จปุ๊บ4 ทุ่ม ประมาณสักเกือบ5 ทุ่มเกือบ5 ทุ่มแหละ ฝนแบบ ถล่มทลายคือดินลูกรังผมแฉะไปหมดเลยตักไม่ได้เหนียวไปหมดเลยก็เลยจำเป็นต้องใช้หินภูเขาไฟปลูกแทนไปก่อน วันนี้ โอเคถัดมาครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ไม่ค่อยได้เห็นกันนะฮะไม่ค่อยได้เห็นกัน ตัวนี้เป็น ตัว นูบิวันตานัสนะครับ Encephalartos nubimontanus ซึ่ง มีบางเจ้าเทียบเคียงกับโรบัสต้าแต่ไม่ใช่โรบัสต้านะฮะมันไม่ใช่โรบัสต้าโรบัสต้าจริงๆเดี๋ยวผมพาไปดูมาด้วยต้นหนึ่งวันนี้ตัวนี้จะเป็นตัว fishtail ความแตกต่างนะครับ คือเห็นไหมว่าปลายใบเขาอะ จะ เห็นไหม ซูมชัดๆสิ ปลายใบย่อยเขานะครับจะเป็น2โดยส่วนมากนะฮะไม่ใช่ว่าทั้งหมดนะ คือส่วนมาก ปลายใบจะเป็น2แง่งเป็นหางปลาว่าง่ายๆเป็นหางปลาเขาเรียก fishtail นะครับ fishtail form ก็จะมี3บ้าง2บ้างแต่ หลักๆแล้ว จะเป็น2นะครับ fishtail แล้วหนามจะไม่ใหญ่เท่าโรบัสต้าแต่มันจะไปคล้ายกับโรบัสต้ามันจะคล้ายกัน แต่ก็ไม่ใช่โรบัสต้า หนามเล็กเงี้ยมันจะไปคล้ายโรบัสต้าแต่มันก็ไม่ใช่โรบัสต้า ถัดมาครับ เป็นลานาตัสฮะลานาตัสผมก็เอามาเติมเพราะว่าลานาตัสผมจะหมดละ คือ ผมต้องมี แหละเหมือนเพราะมันเป็น เราเป็น collector เนาะเราก็ต้องเก็บด้วยเก็บเป็นสปีชีส์ไปอย่างเงี้ยต้นขายไปแล้วก็เก็บเข้ามาเติมใหม่ลานาตัสนี่นะฮะ ถัดมา รอบนี้ไม้เด็ดๆทั้งนั้นเลยครับอ่ะเดี๋ยว เอาให้ดู นี่คือ หนึ่งในต้นที่ผมอยากได้มากๆตัวนี้คือ Wartburg นะฮะ เป็น Laevifolius Wartburg form นะครับ มันจะมี3ฟอร์ม3ฟอร์ม ที่ไป <coughs> ที่กำลังแบบว่ากำลังเป็นข้อถกเถียง กันว่าตกลงมันเป็น lavi หรือ brevifolioratus นั่นแหละ คือเพราะว่าอี3ฟอร์มเนี้ยมันไปคอนเวลาเดียวกันกับไอ้ brevifoliolatus เนี่ยก็ไอ้หนึ่งในนั้นก็จะเป็น Wartburg แล้วก็จะมีดาวแล้วก็จะมี Stridum Tunnel จะเป็น3ฟอร์มเนี่ยที่ไปคอนเวลาเดียวกันกับไอ้ตัว brevifoliolatus ซึ่งมันก็จริงอะนะเพราะว่าอย่างผมว่ามันก็คือถ้ามันพร้อมผสมพันธุ์ช่วงนั้นมันก็น่าจะเป็นชนิดเดียวกันนะฮะ แต่ว่าเขาก็ยังทำการศึกษากันอยู่นะครับ โอเคกลับมาต้นตรงนี้ดีกว่านี่ Wartburg สวยฮะ มีขนด้วยมีขนตรงโคน นี่คือ Wartburg แต่ว่าณตอนนี้เราเรียกมันไปว่าเป็น Laevifoliolatus ไปเป็น Laevifolius ก่อนละกันเพื่อไม่เป็นการสับสนนะฮะ Laevifolius ตัว Wartburg นะครับถัดมาครับนี่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ ตัวที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ Stridum Tunnel ผมว่ามันเหมือน brevi มากเลยมันเหมือน brevi จริงๆเลยนะแต่มันก็คือ brevi มันจะใบมันจะย่อยกว่านี้ใบมันจะเล็กกว่านี้ มันจะไป ความใหญ่ความอะไรของใบมันจะเล็กกว่านี้นะฮะ นี่เป็นฟอร์มหนึ่งที่สวยมากๆครับ มีขนสีขาวขึ้นทั้งใบเลยหน้าใบหลังใบ ตัวนี้ Stridum Tunnel นะ ถัดมาครับ นี่ตัวนี้ นี่คือโรบัสต้าตัวนี้คือโรบัสต้า สามแง่ง มันจะเป็นสามแง่งซะส่วนมากเห็นไหมฮะแล้วแง่งจะใหญ่มาก หนามปลายใบเนี่ย นี่ฮะ จะใหญ่ 3 ถึง 4ด้วยซ้ำบางหนามก็จะมีโดยเฉพาะหนามล่างก็จะใหญ่หน่อยใบล่างนะก็จะหนามใหญ่หน่อยอย่างเงี้ยครับ นี่คือโรบัสต้านะฮะ โรบัสต้าไซส์ 6.8 เซนนะครับโรบัสต้า ถัดมา คือไม้ชุดนี้มันเป็นไม้ประมูลนะฮะไม้ประมูล ตัวนี้จะเป็นอเลนาเลียสนะครับเป็นอเลนาเลียส เป็นตัว blue นะครับตัวนี้คือตัว blue อเลนาเลียส blue เอาเรียกง่ายๆ True Alen Blue True Alen Blue ถัดมา อันนี้ Arenarius True Blue True อยู่สลับที่กันนะอันนั้น True ก่อนอันนี้ True หลัง ตัวนี้ True Blue นะครับ สีแบบ ยังกับ ฮอลิดัสอะแต่ว่าผมว่า ถ้าผมวางเทียบกับฮอลิดัสตอนนี้ผมว่ามันเจ็บกว่าฮอลิดัสอีกนะสีมันเนี่ย โดยเฉพาะต้นนี้นะโดยเฉพาะต้นนี้นะ ต้นอื่นผมไม่รู้ <laughs> ค่อยว่ากันเป็นต้นๆไปเนาะ แต่หนามเนี่ยบอกได้เลยว่าอเลน สีหนาม แล้ว บางใบมีหนามบนนี่ นั่นคืออเลนครับ โอเคแล้วก็จะ <coughs> มี seedling นะครับ ลาติฟอนมา2นะครับ ลาติฟอน เฮอร์โซตัส seedling นะครับ ต้นนี้ก็ seedling เฮอร์โซตัสเหมือนกันแต่ว่าสภาพไม่ค่อยดีก็ ยังไม่พูดถึงเขา แล้วก็มี ไอโนพินัทนะฮะไอโน แล้วก็ถัดมาจะเป็นฮิเนเนียนะครับฮิเนเนีย แล้วก็จะมี ตัว ชื่อไอโนพินัทอีกต้นหนึ่งก็หัว9เซนนะครับแล้วก็มีหน่อสดอุ้ยเกือบล้ม มีหน่อก็ไม่เชิงหน่อสดนะฮะเป็นหน่อชำนานแล้วแต่รากยังไม่มาก็ผมได้มา4หน่อซึ่งก็ เป็นอะไรอ่ะเป็นตัวที่จะถือว่ามันหายากไหมก็หายากพอสมควรอยู่นะฮะ ก็สำหรับหนึ่งก็คือหนึ่งในนั้นจะเป็นตัวนี้ ชื่อ อัมเกรนเซนซิสตัวนี้จะเป็นตัว หนึ่งในของ เป็นฟอร์มของนาตาเลนซิสซึ่งเขาบอกว่าเป็นฟอร์มที่แพงสุดแล้วในนาตาเลนซิสยกเว้น Spoon Leaf นะ Spoon แพงกว่า อัมเกรนนี่อันดับ2 Spoon อันดับ1อยู่แล้วยังไง Spoon ก็อันดับ1เพราะว่า Spoon นั้นมัน แทบจะหาไม่ได้เลยนะฮะ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็น มาลิสคอปนะครับเป็นมาลิสคอปยังไม่มีรากคือมีแหละรากแต่ว่าเขา รากของพวกเนี้ยเวลามันตายมันเราย้ายทีอะ ตัดต้องตัดนะ ส่วนมากนะคือเป็นบางเจ้าหรอกบางเจ้าก็ไม่ตัด คือแต่ว่าพอมาถึงแล้วผมก็จะพยายามแต่งให้มันนั่นหน่อย อ่ะมาดูตัวนี้นะครับ Hirsutus ตัวนี้ขนทอง นะครับ เป็น golden hair นะฮะ golden hair Hirsutus ยังไม่มีรากนะครับแต่ว่าก็แผลก็สมานแล้วเรียบร้อยแล้วก็ดูดีฮะดูดีผมก็เลยเอาชำไว้ก่อนรอให้มัน เข้าที่เข้าทางแล้วเดี๋ยวค่อยว่านะครับ ไซส์เผื่อมีใครสนใจ ไม่ได้วัดไซส์อีกแล้วลืม โอเคน่าจะ 7-8 เซนประมาณนี้ฮะผมก็จำไม่ได้ละอ่ะ ต้นนี้ก็จะเป็นอเลน หน่อนี้นะครับอเลนนาเลียสตัวทูบู คือไอ้หนอไอ้คู่กันนั่นแหละเพียงแต่ว่าไอ้นั้นเป็นพี่ไอ้นี่หน่อแยกที่หลังนะฮะก็สีก็ดูดีนะฮะ ก็เลยอ่ะจัดมานะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับไม้ที่เข้าวันนี้นะครับ ก็สวยๆก็หลายต้นนะแต่ผมว่าสวยทุกต้นแหละเพราะว่ามันเป็นไม้ประมูลเราประมูลเคาะมาง่ายๆผมประมูลเคาะมา แล้วก็แต่ ราคาอาจจะสูงนิดนึงบางตัวนะฮะบางตัวอาจจะสูงนิดนึงบางตัวก็ไม่สูงมากเพราะว่า เราเคาะเท่าที่เราไหวนะไม่ไหวเราก็ไม่เคาะนะฮะ ประมาณนี้ แต่ผมชอบจริงเลยไอตัว ไอ อะไรอะตัวสองฟอร์มตัวไอวอล์กเบิร์กกับ วอล์กเบิร์กกับสไตล์เดมอ๋อแล้วก็นั่นด้วยโรบัสต้าด้วย fishtail ยิ่งนะดูมุมนี้ก็สวยนะ fishtail ไตร แล้วก็ เผื่อใครยังมองหา seedling อยู่นะครับผมก็มีนะยังมีให้ท่านได้เลือกนะครับ seedling เยอะอยู่ครับสำหรับ <coughs> อเลนาเลียสตัวทรูบูนะครับทรูบู ก็เหมือนไอ้ต้นใหญ่แหละแต่ว่าความฟ้ามันก็จะแตกต่างกันไปแล้วก็ลักษณะใบก็จะแตกต่างกันไปนะครับแต่ยังไงมันก็ฟ้านะคือถ้าเขาอยู่แบบ รากดี เรา ว่าง่ายๆไม้มันสมบูรณ์แล้วอ่ะไม้มันสมบูรณ์แล้วยังไงมันก็งามยังไงมันก็ฟ้า แล้วก็ แคฟเฟอร์ครับแคฟเฟอร์บางต้นก็ เริ่มมี3ใบแล้วนะครับบางต้นก็มี3ใบแล้ว ก็เป็นไม้ที่ผมว่าโตเร็วนะแคฟเฟอร์ เนี่ย อันนี้3ใบแล้ว ก็ จะถามว่าลัฟฟี่ไหมมันก็ยังไม่ชัดนะฮะเพราะว่ามันยังเล็กเขายังเล็กอยู่ แล้วก็ เขาเป็นไม้เพาะแต่ว่าอย่างหนึ่งจุดเด่นอย่างหนึ่งคือเขาเป็นไม้เพาะในเมืองไทยเรา พอการพัฒนามันก็จะต่อเนื่องหน่อยไม่เหมือนกับไม้นำเข้า แต่ไม้นำเข้าพอ เขาเดินแล้วมันก็โอเคนะฮะอเลน สีก็เตะตาเหมือนกันครับอเลน มาตรงนี้มีปรินเซปนะฮะมีปรินเซปชุดนี้ก็เพาะในบ้านเรา ปรินเซป ไม้เพาะเม็ดนะฮะ แล้วก็ ตอนนี้ลองจิเริ่มทยอยงอกมาแล้วฮะ ทยอยงอกมาประมาณสัก10เมล็ดและลองจิโฟเรียสนะฮะ ไตรสปิโนซัสก็ยังเหลือนะครับยังพอมีให้จับจองได้นะใครอยากได้ไตร แล้วก็ เซเลนัสนะครับเซเลนัสก็งอกมาแล้ว6ละ ก็คือช่วงนี้ ก็ปลูกไปเรื่อยๆครับ ทยอยเพาะทยอยงอกทยอยนำเข้า แต่ว่าก็หลังจากชุดหน้าก็คงจะทิ้งยาวเลยคราวนี้เพราะว่า ปัจจัยหนึ่งคือเรื่องคนงาน เพราะว่าคนงานผมตอนนี้ไม่มีแล้วแทบจะบอกว่าไม่มีคนงานก็ว่าได้เพราะว่า คนงานเขาป่วยเขาเกิดอุบัติเหตุ แล้ว รอบหน้าผมปลูกคนเดียวพันกว่าต้นผมยังไม่รู้เลยว่าผมจะรอดไหม วันนี้30ต้นเป็นยังพอมันยังครึ่งวันเลยอะรอบหน้าพันกว่าต้นสงสัยจะตาย ก็แล้วก็รอคนงานถ้าคนงานผมกลับมาทำงานได้เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวเราจะค่อยมาดูกันว่าเราจะนำเข้าอะไรเข้ามาอีกแต่เดี๋ยวมี อีก2สัปดาห์นี่แหละที่ผมพูดถึงเนี่ยไอ้พันกว่าต้นเนี่ยอีก2สัปดาห์เข้ามา พันกว่าต้นก็จะเป็นพวก จะมี แน่ๆละมี latiformis seedling เข้ามา40กว่าต้นละ แล้วก็จะเป็นพวก horridus ก็จะเป็นไม้ทั่วไปครับ horridus ไตรเลแมนอะไรพวกนี้ก็จะประมาณนั้น princeps อะไรพวกนี้ เพราะว่าพวกนี้ก็คือขายได้ตลอด แล้วก็อีกอย่างก็คือมัน เป็นไม้ตลาดอะเนาะก็แล้วแต่ โอเคก็ณวันนี้ ไปดู horridus หน่อยไหม horridus ผมก็ตอนนี้ horridus นะครับ horridus ที่ชำนะฮะชำหน่อสดครับก็ตอนนี้ก็ดูดีแล้วนะครับ horridus พวกนี้เป็น เหมือนกับหน่อสดแหละพวกนี้แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยคือตัวเล็กเนี่ยยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือ ผมอยากเห็นใบใหม่ของมาก่อนมากกว่าเพราะว่าตัวนี้คือใบเก่าที่ติดเข้ามา ใบถ้ามันมีใบใหม่แสดงว่าโอเครอด แสดงว่ามีรากแล้วแต่ว่า ตอนนี้คือบางต้นแค่นั้นเองที่มีใบใหม่ขึ้นมาน่าจะต้นเดียว2ต้นน่าจะ2ต้นแค่นั้นเองที่มีใบใหม่ ต้นนี้ก็เป็นต้นหนึ่งที่ฟอร์มใบดีนะฮอริดัส หนามใหญ่ครับ นี่ก็อีกต้นหนึ่งสวยฮะ สีก็ดี นี่ฮอริดัสเหมือนกันนะครับ แล้วก็โซนโน้นก็จะเป็นพวกไอโนพินัทของเดิมนะฮะของเดิมไอโนพินัทแล้วก็ ลาวิโฟเรียสตัว แคสเซโพบแล้วก็จะเป็น ไซแคติโฟเรียสนะครับ เซฟโรโตไซแคติโฟเรียส ซึ่งก็โตดีนะผมว่าเขาก็ผลักใบขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยชุดใบขึ้นมาเรื่อยๆ นะ ก็ถือว่าโอเคแล้วฮะ ไม้ติด โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับการรับชมไม่เยอะนะครับวันนี้มีนิดๆหน่อยๆพอให้ได้ ไม่เหงาฮะโอเค ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ